ทีมนักชกไทยที่ไปเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศอังกฤษนั้นนะครับนักชกทุกคนนั้นไม่มีปัญหาการบาดเจ็บหรือว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับถึงแม้ว่าอังกฤษตอนนี้จะมีอุณหภูมิหนาวถึง 2 องศาก็ตามครับ ความเคลื่อนไหวของทีมมวยสากลสมัครเล่นที่เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ศูนย์ฝึกกีฬาเชฟฟิลด์อาลัมยูนิเวอร์ซิตี้ในเมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษนะครับโดยนักชกของไทยนำโดยวุฒิชัยมาสุขธเนศองค์จันตะและก็ฉัตรชัยบุตรดีนะครับได้ทำการลงนวมฝึกซ้อมกับทีมชาติอังกฤษชุด A และก็ชุด B ผลปรากฏว่านักชกไทยทำผลงานเป็นที่น่าพอใจของสตาฟโค้ชแม้ว่ายังมีบางจุดที่ต้องปรับปรุงนะครับโดยเฉพาะธเนศในเรื่องของจิตใจที่ยังไม่นิ่งพอส่วนฉัตรชัยนั้นทำได้ตามมาตรฐาน ส่วนในเรื่องของสภาพอากาศนั้นอุณหภูมิอยู่ที่ 2 องศา นักชกไทยทุกคนนะครับรวมถึงสตาฟโค้ชนั้นเริ่มปรับตัวได้ไม่มีอาการป่วยไข้แต่อย่างใดที่มีปัญหาก็จะมีเพียงแค่สายลมอาดีนะครับที่ยังฝึกซ้อมได้ไม่เต็มที่เนื่องจากผ่าตัดข้อศอกขวายังไม่หายสนิทแต่ว่าอาการนั้นก็ดีขึ้นตามลำดับ
ภาพขึ้นมาได้ประมาณสัก 70 เซนนะครับ เมื่อวานก็ลงนวมก็ยังไม่ได้เข้าที่เท่าไหร่ครับ แล้ว ก็ดูว่าทุกคนก็มีความมุ่งหวังแล้วก็มุ่งมั่นครับในการฝึกซ้อมครับ ส่วนสถานที่ฝึกซ้อมมันก็ถือว่าโอเคครับ แล้วก็ที่พักก็อยู่ไม่ไกลจากสถานที่ฝึกซ้อมครับ แล้วก็เดินกันไปซ้อมครับ ก็ ซ้อมเสร็จก็อาบน้ำกลับมากินข้าวที่ห้องพัก เพราะว่ามี พ่อครัวครับกุ๊กสุบรรณพันนนท์ครับเป็นกุ๊กครับ
ส่วนการฝึกซ้อมในวันนี้นะครับซึ่งตรงกับช่วงเย็นของเมืองเชฟฟิลด์ก็ช่วงดึกของประเทศไทยนะครับนักชกไทยที่เหลือประกอบไปด้วยวุฒิชัยมาสุขซุปเปอร์แบงค์มอรัตนบัณฑิตสายลมอาดีอภิสิทธิ์ขันโคกเครืออนุวัฒน์ทองกระโทกนะครับแล้วก็ทัศมาลีทองจันทร์จะลงนวมฝึกซ้อมกับทีมชาติอังกฤษชุด A และก็ชุด B